ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับเฮียหลงครับวันนี้เรามาชมกันนะครับ เป็นการตีลังกาไพ่นะครับ แบบนี้เราเรียกว่าการตีลังกาไพ่แบบไหว้เจ้านะครับ เป็นท่าที่สวยงามมากครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับเดี๋ยววันนี้เฮียหลงจะมาสอนการตีลังกาไพ่นะครับ เรามาดูกันนะครับ เห็นไหมครับ สมมุติว่าเราทำไพ่เสร็จแล้วเห็นไหมครับ นี่ครับ ลูกค้าตัดมานะครับ เราก็เอากองนี้มาทับ เห็นไหมครับ ไพ่ที่เราต้องการอยู่ตรงกลางนะครับ เราสามารถจะตีลังกาขึ้นมาได้นะครับดูนะครับ เห็นไหมครับ ลูกค้าจะตัดมาเราก็สามารถจะกลับขึ้นมาได้ครับ เราเรียกว่าท่าไหว้เจ้านะครับดูใหม่นะครับ สมมุติว่าเขาตัดนี่นะครับ เราก็ไพ่มาทับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ไพ่ที่ต้องการอยู่ข้างล่างตรงกลางนะครับ เราจะทำไงให้มันขึ้นมาอยู่เหมือนเดิมนะครับ เราก็จับให้ขึ้นมาอย่างนี้นะครับยกขึ้นมาธรรมดาอย่างเงี้ย เหมือนกับไหว้เจ้านะครับดูนะครับ เห็นไหมครับ ลูกค้าจะมองไม่เห็นเลยครับท่านผู้ชมครับสมมุติว่าเอาไว้ตรงกลางครับ เห็นไหมครับ เราก็เอาไว้อย่างนี้เห็นไหมครับ ตอนนี้อยู่ตรงกลางนะครับ เดี๋ยวอาจารย์กลับมานะครับเหมือนมันยกมือไหว้เจ้าอย่างนี้นะครับเรากลับมาอย่างนี้นะครับ ไพ่ที่เราต้องการมันก็เตียงกากลับขึ้นมาอีกครับเห็นไหมครับ เราสามารถทำได้ กลับมาหมดได้ครึ่งสำรับเลยครับ เดี๋ยวดูอาจารย์สอนนะครับวิธีทำนะครับ ดูนะครับวิธีการทำนะครับ สมมุติว่าเขาตัดมาแล้ว เห็นไหมครับแล้วก็เอากองนี้มาทับ เห็นไหมครับ ถ้าไม่เหลือประมาณขนาดนี้นะครับ หนึ่งช่องนะครับประมาณเล็กๆครับ เสร็จแล้วก็จับไพ่ขึ้นมาทับอย่างนี้ กดไพ่นะครับกดไพ่ ให้นิ้วก้อยอยู่ตรงนี้นะครับ คั่นไว้ ด้านหน้าจะมองไม่เห็นครับ ดูนะครับ ด้านหน้าจะมองไม่เห็นนะครับแล้วก็เอามือปิด ปิดด้านหน้าไว้นะครับเสร็จแล้ว เฉียงไพ่ขึ้นมาตรงๆนี้ครับ เห็นไหมครับ ตรงๆแบบนี้นะครับดูนะครับ จับไพ่ขึ้นมาเอาหัวมือคว่ำมาให้ลักษณะนี้ ในยกขึ้นนะครับ ช่วงยกขึ้นนะครับ เรากดไพ่กองล่าง ดูนะครับ กดลงพร้อมกับเอามือคว่ำลง ไพ่ก็จะขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับ ดูใหม่นะครับ ลูกค้าตัดปุ๊บ เราเอาไพ่นี้นะมาทับ เสร็จแล้ว ข้างหลังจะมีเดือนนะครับ เราก็จับขึ้นมาวางไว้ เอานี้ นิ้วก้อยข้างหลัง เป็นตัวล็อกนะครับ เห็นไหมครับ ล็อกเสร็จแล้วเราก็เอามือปิดไพ่ด้านหน้า เสร็จแล้ว เราจับไพ่นะครับ ให้ตั้งขึ้นนะครับตั้งขึ้นแบบนี้นะครับ ตั้งขึ้นแบบนี้เสร็จปุ๊บ ยกขึ้นมาเหมือนท่าไหว้เจ้ายกขึ้นมา เสร็จแล้วช่วงลงนะครับ ช่วงลงเราก็เอาไพ่กองบน ลงไป นะเห็นไหมครับ ด้านหน้าจะเหมือนนี้ด้านหน้าดูไม่ออกครับ ทำไวๆนะครับ เห็นไหมครับท่าไหว้เจ้าดูนะครับ ลูกค้าตัดปุ๊บเราวันนี้ทับปั๊บ หยิบขึ้นมานะครับ เอานิ้วก้อยล็อกก่อนนะล็อกเสร็จปุ๊บ เอามือปิดด้านหน้า ทำไพ่ตั้งแบบนี้นะครับ พร้อมกับยกมือไหว้เจ้า อ้าวสาธุเจ๊ๆอย่างเงี้ย ตอนเอาลงนะครับกดไพ่กองบนลงไป พร้อมกับเอากองล่างขึ้นมา แบบนี้นะครับ แล้วก็เขย่ามือแบบนี้ทีนึงครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับดูช้าๆนะครับ วางไพ่ปุ๊บ ทับ เสร็จแล้วเราก็หยิบขึ้นมา นิ้วก้อยล็อกไว้ เห็นไหมครับนิ้วก้อยล็อกไว้นะครับล็อกไว้นิ้วโป้งอยู่นี่นิ้วชี้อยู่นี่นี่นะครับนี่เอามือปิดด้านหน้า เสร็จแล้วเราจะทำการยกมือไหว้เจ้าเราก็จับไพ่ขึ้นมาตั้งแบบนี้ก่อน เสร็จปั๊บยกมือ สวัสดีครับเห็นไหมช่วงยกขึ้นมาตั้งปุ๊บพร้อมกับ กดลงครับเอากองบนลงข้างล่าง เอากองล่างงัดขึ้นมา แบบนี้ครับทำต่อเนื่องนะครับเราก็จะได้ เลขที่เราต้องการครับ เราเรียกว่าการตีลังกาแบบ ยกมือไหว้เจ้านะครับ ดูนะครับ ยกมืออย่างนี้นะกดขึ้นกดขึ้นปุ๊บ ลูกค้าจะมองไม่เห็นครับอันนี้ครับ ลองซ้อมดูนะครับชุดนี้สวยมากครับการตีลังกาไพ่แบบไหว้เจ้านะครับ อย่าลืมนะครับถ้าชอบก็ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ พบกันใหม่ครับตอนหน้าครับสวัสดีครับ